านจังเลยทำให้ฟิวหน่อยเร็ว ปานให้ฟิวหน่อยฟิวไม่อยากกินอันใหญ่บอกนี่เร็ว ทำไงบอกเร็ว บอกก่อนเร็ว บอกเร็ว โอ้ยงอนแล้วอ่ะโอ้ยฟิวงอนแล้ว มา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 หาแม่เร็วอืมไปแล้วทีเนี้ย งอนแล้ว
นี่ผม
กินมะม่วงโอ้โหไม่ใช่หิวข้าวแล้วเหรอเนี่ย กินข้าวไหม
<laughs>
ไม่กิน
เอาข้าวไหมโอ้กำลังอันนี้เลยนี่
ไม่เอา
กำลังอร่อยเลยน่ะเออมันสุกข้างในน่ะ
กำลังสุกไปเนี่ย
ข้างในมันสุกแล้วมันจน
พอดีเลย
มันจนเละแล้วข้างในมันนะ
โอ้ร่วงลงมาเองเลยเนาะ
เราจะกินมะม่วงสองลูกละ
แม่นหล่นแต่เมื่อวานนี่
อร่อยไหม
อ่า
อร่อยจะทำไง เออฮารุล่ะอร่อยทำไงเออ แล้วจะกินข้าวไหมเนี่ย
เพจยังเข้าไปกดติดตามต้องให้ลงชื่อให้นะ
เอาเอาทำไมนี่เออไม่เหม็นแล้วเอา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 ฟิวจัดการเลยฟิวฟิวจัดการเลยเอาเอาเอาชอบแรงๆใช่ไหมเอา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 ระวังตกนะเอาเอา
เอาหัวหม้อเลย
หัวเหมาะแล้วทีเนี้ย
ระวังหัวหม้อนะ
แหมบอกแล้วว่าอย่าทำแรงอย่าทำแรง
ไป อ้าว หยุดเอาเชือกหายไปไหนอ่ะหยุดหาย
เชือกหายแล้วนะพังหมดแล้ว
เดี๋ยวไป
อ้าวไปไปขี่ด้วยกัน
ไม่ เดี๋ยวก็โดนโทรศัพท์แม่
เกือบ เออเดี๋ยวเกือบโดนแม่เลยอ่ะเนอะ
ไม่จะเอาผ้าห่มมา
เอาจะเอาผ้าห่มนั่นไงผ้าห่ม
อะไรจะให้
เออฮารุหยิบให้แล้ว
มันจะได้ไอ้นี่หนุนหนุนสี
โอ้ยยังได้อันไหน
ฟ้าน่ะ
โอ้ยยังได้อันสีฟ้าฟ้าด้วย อ้าวจะเอาห่มไปไหนเลยเนี่ย <laughs> ไหนว่าจะเอาผ้าห่มเอาไปใส่
อ่านอ่านได้ด้วย
เออ